เมตอเนาะเมตอแบบผู้ชายข้าวต้มมัด อันนี้แบบผู้ชาย ต้มเรียบร้อยแล้วสุดแล้วครับ อันนี้แบบ ผู้หญิง เป็นคู่กัน บางทีผู้ชายไปคู่กันนะ อันนี้ข้าวใหม่ครับปีใหม่ กินข้าวใหม่ ฉลองข้าวใหม่ วันนี้จะมา มัดมือเรียกขวัญ มีกล้วยมี ขนม มีข้าวเหนียวตาม เมตอข้าวต้มมัดเนาะ ที่มีต้องมีน้ำด้วยน้ำแก้ว นี่คือเป็นไม้พายนะครับต้องอันนี้เคาะ ถาดอันนี้ครับ คือแบบเคาะให้เรียกขวัญ ให้ มาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวเป็นรักใคร่ กลมเกลียวกันในครอบครัวเนาะ อันนี้ งานไว้ในถาดนี้ ครับ น้ำด้วยน้ำ มือละวันท่านี้ไอ้มือละว่า เกียวโปเกียวโรนี่ทอสลาทอสเกียว มา สุรามาปุระเกียวดมาเกียวปาเกียวปุระเบ เกียวละดุคุลเมียเกเกดจะเกเกลจะเกเกปุสจะเจพจา บุมือจะบุพจา เลดิจะมราจะเกเก เดจะลาจะตาสุจะโพจะเกบุมือจะบุพจาโอชูเกลดคุลเมียเก โฟโรลาคุติลาโคดาลาจิจิลาจิชว ลาสจิสกาเกียวปุโรลดคุลบุเกียวเมียเกียวติชี นี่ทอสลาทอซอยเนี่ยเกียว มาโจจูกับมามีปุยมามีปุยมัญญาชาบดุมาลาเลมาสุบาซิโรเกียวเกียวเกียวพอกดลคือเดที เกลดคุลมีปุมุควายเกียวมันพา
คลอละซาบคลอละ
วัฒนธรรมเป็นความเชื่อนะครับ ต้องเคาะไม้พายเคาะกับไอ้ถาดอย่างนี้นะ มีกล้วยมีข้าวมีน้ำ มีข้าวต้มมีกับมีขนม อันนี้คือ <coughs> มีพอประมาณ ตามที่หามาได้ตามยถา ชีวิตเรา ปีใหม่ครับ ตามวัฒนธรรมความเชื่อเนาะ ก็จะมี แบบเอาฝ้ายนี่มัดมือนะครับมัดมือ ตาม ความเชื่อเนาะมี
ဖိဒါ လကေပဖိ ဒါကေ ကေ တခေါကေလော မကေ နိထော ဆလာထော ဆကေချေတာကေချေတာ ချာတာ ချာ
ข้าวนี้มีมัดมือเนาะ มัดมือเขาเรียกว่าเรียกขวัญ เรียกขวัญให้ ขวัญ 33 ตน
ကေချေမ ကေ ချေကလာထာ
ให้มาอยู่กับ
ကေထော ကေကေ ထောကေထောဒေ ဆု ထောဒီ စီထောနိထောတကထောကလု စထောချေဖောထော ဘူမထောဘူဖော ကေထောကေကေထော ကေမ ဆုဘကေမန်စရီရောကေချေတာချူ ကေချေတာချာ ကေချေ
เนื้อกับตัวให้ ปีใหม่นี้ให้ มาอยู่แบบ ร่ำรวย อยู่กับครอบครัว
ချာကေချေတာဘောနိုကေ ချေမကေ ချေကလာထာ
อยู่กับพ่อแม่ เนาะ
ဖိဒါလာကေ
มีอายุมั่นยืนยาว นี่ก็ตักอย่างนี้
ဖိဒါ
มัดขวาแล้วก็มัดมือขวาก่อนเนาะมัดมือขวาแล้วมัดซ้าย
ဖိဒါ လာကေကေတကောကေလမကေ အိုဒမကေအိုဒပါနိထောဆလာထောဆောကေထောကေထောကေကေမချချူ ကေမမီ ပွေကေမမီပွေကေမညာချာကေထော ကေကေထောကေထောကေ ဆုထော ဒီစေထောနိထောတကထောကုသထောကေဖောထောအကေချေမအကေချေကလာထာ ကေထောကေထောကေ
นี่นะ ตามความเชื่อเนาะ ความเชื่อ แต่โบราณแล้วนะครับ มัดมือ
ကေမဘဒို ကေမ လာလာကေမချချူကေမမီပွေ
เรียกขวัญ ฉลองปีใหม่ ให้ขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวมา อยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นยืนยาว นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ มัดมือแล้วมัดมือขวาก่อนเนาะมัดมือขวาอันนี้
ပလာ ကေပပ လာ ကေ ကေနိထောဆာကေမကေလပါကေလပကေလ ဝဲ
ให้แบบ
နိထောဆလာထောဆောကေချေတာကေချေတာဆော
เรียกว่าเรียกขวัญ
အကေချေမကေ ချေကလာတာကေ ချေတာချေတာချာ
ทำขวัญ นะ มัดมืออย่างนี้เรียกว่าทำขวัญ
ကေ ဥချူ ကေဥကလကေမန်ဘူချချူကေမမီပူကေမမီပူ ကေ မညာချာ
ให้แบบว่า ขวัญอยู่
အကေမဘဒိုအကေမလာ လေအကေ
ไป หลับไปนอนที่ไหนก็ให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวให้มา
ထော ကေဒေ ဆုထော ဒေစေ ထောက စထော ချေဖောထော ဘူမထောဘူဖော
อยู่เย็นเป็นสุข
အကေထော ကေအကေထောကေပရ
ตลอดปีใหม่นี้ให้ อายุมั่นยืนยาว
ပရပပလာ ကကိုကိုရလထော
ร่ำรวย นี่นะ ครับก็ เป็นความเชื่อมา แต่โบราณกาลนะครับ
ပပလာကေကေထောကေထောကေကေ
อันนี้เป็นความเชื่อเนาะ
လနိ ထောဆရာ ထောဆကေချူကေကလေကေ
เป็น
မချေချူကေမမီပွေကေမဘဒို ကေမလာ လေ
ให้แบบ ปีใหม่นี้อายุมั่นยืนยาวอยู่ร่ำรวย
ဟာကေ ထောကေဟာ ကေထောကေ ထောဒေဆုထောဒေစေထောနိထောတကထော ကစထောချေဖောထောဘူမထောဘူ ဖော
ครับ อันนี้ก็
ဟာကေထောကေဟာကေထောကေ
ปีใหม่มัดมือปีใหม่เนาะ
ဟာကေ ချေတာချူဟာကေ ချေ တာချာကေချေ မဟာကေချေကလာတာ
เรียกขวัญ ก็ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ กินข้าวกินปลากันครับ ครับผมสวัสดีครับ